เอาไปติดคอกัน
ฮะ สัมภาษณ์ก่อนนะ เดี๋ยวรอ
พี่อัดวันนี้มายื่นเรื่องอะไรครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งใจเย็นพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอ โอเคเอามาพร้อมไหม ก็วันนี้นะครับ วันนี้มายื่นเรื่องร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดี นายวรพจน์ไม้หอมกับพวก ที่เป็นรองผู้อำนวยการนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะในคดีปล่อยยัดรถหรูโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ สืบเนื่องจากว่ามีการนะครับ พบว่านายวรพจน์ไม้หอมเนี่ยนะครับมีการปล่อยยัดรถหรูนะจำนวนมากกว่าสิบคัน นะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็ศาลเนี่ย มีสองคดีแล้วนะครับที่ได้มีคำสั่งให้ริบรถของกลางนะครับทั้งหมดเมื่อมีการปล่อยยัดรถหรูไปเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษนะแล้วก็ทำให้คนที่ซื้อรถต่อจากนะครับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับต้อง อ่าถูกยึดรถไป นะครับแล้วก็ต้องมาฟ้องร้อง ดี เอส ไอ นะอันนี้มันทำให้เกิดความเสียหายจึงมาดำเนินคดีกับนายวรพจน์ไม้หอมกับพวกนะครับ
พฤติการของ นายวรพจน์นี่เป็นไงเขา
ก็ก็คือว่า อ้างคำสั่งของอธิบดี ดี เอส ไอ เพราะว่าการจะปล่อยยัดรถหรูได้ต้องเป็นอำนาจของอธิบดี ดี เอส ไอ ในยุคในยุคที่ผ่านมานะครับแต่เนื่องจากว่าอาศัยช่องโหว่ตรงเนี้ยที่อ้างปฏิบัติราชการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอำนาจเพราะว่าอาศัยอำนาจตามอัยการนะครับมาตรา แปดสิบห้า นะวงเล็บหนึ่งเนี่ยในการคืนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางอัยการสูงสุดเนี่ยท่านนารีเนี่ยได้มีคำสั่งนะครับโต้แย้งอำนาจดังกล่าวว่าเป็นการ คือรถไม่ชอบด้วยด้วยกฎหมายนะ
เพราะว่าแสดงว่าคือที่เขาทำไปคือผิดกฎหมาย
อันนี้ผิดกฎหมายทุกทุกคันนะครับก็มีตัวอย่างอย่างเช่นมีการตั้งกรรมการสอบนายมเหศักดิ์เนี่ยนะครับกับพวกเหมือนกันในคดีปล่อยยัดรถหรูจำนวนมากนะครับแล้วก็ศาลได้มีคำพิพากษานะครับในการยึดรถไปแล้วเช่นเดียวกัน
อันนี้คือเขามารับช่วงต่อจากทางด้าน
ก็เขาทำด้วยกันน่ะ
โดยร่วมมือกัน
ร่วมมือกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีใครไม่มีใครมาร้องเนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ยมันต้องรอคำสั่งของอัยการสูงสุดแล้วก็ดูคำพิพากษาของศาลว่าศาลจะออกมาแนวไหนจะมีการริบรถของกลางหรือไม่ซึ่งตอนนี้มีสองคดีที่ศาลมีการริบรถ อย่างเช่นคดีของบอยยูนิตี้เห็นได้ได้ชัดเจนว่าอันเนี้ยโดนไปถึงสามสิบปีนะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาเขาร่วมมือกับคนอื่น
คือจริงๆเนี่ยตามข้อมูลของเราเนี่ย ยังมีเจ้าที่ที่ที่กระทำผิดนี้หลายคนนะครับอย่างอดีตพวก นะครับเลขานุการรัฐมนตรีนะครับสมัยยุคคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็มีนะแล้วก็ พวกที่เกี่ยวกับพวกอธิบดีรองอธิบดีอะไรเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสมัยตั้งแต่ยุคก่อนเนี่ยนะครับก็มีการกระทำความผิดร่วมกันมาซึ่งจริงๆอยู่ที่ปปชเขาสอบสวนนะ
คือหมายถึงว่าในในรุ่นก่อนที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับอาศัยช่องว่าง
อาศัยอาศัยช่องว่างของอัยการไงตามมาตรา แปดสิบห้า วงเล็บหนึ่งนั่นแหละคือเอาตัวนี้มาเป็นข้ออ้างว่าสามารถคืนรถของกลางได้แต่จริงๆมันคืนไม่ได้เพราะว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุด คดีมันยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลนะ
แล้วที่เขาแบบว่ากระทำความผิดเนี่ยคือหมายถึงว่ารายละเอียดเขาไปวัวเอาเงินจากผู้เสียหายหรือว่า
คือการจะคืนรถเนี่ยมันไม่ใช่คืนแบบ แบบถ้าคุณคืนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคัน นะมาตรฐานเดียวกัน มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่นี่คุณเลือกคืนเฉพาะบางราย นะซึ่งอาจจะสอบในทางที่ได้ผลประโยชน์อยู่แล้วละครับนะนั้นเขาไม่เขาไม่คืนให้หรอกนะอย่างเนี้ยร้อยสิบกว่าคันเนี่ยคือสิบสองคัน เนี่ยอันเนี้ยซึ่งมีลายเซ็นของนายวรพจน์ไม้หอมชัดเจนนะครับ
มูลค่าของนายภาษีที่เสียหายประมาณ ก็เป็นร้อยล้าน
ก็เป็นร้อยล้านเหมือนกันครับ จำนวนที่เสียหายตอนนี้ประมาณพันพันกว่าล้านเกือบสองพันล้านอ่ะที่ทำให้ ดีเอสไอเสียหายครับ
นายวรพจน์เขาได้อะไรจากการ
ก็ผมก็เชื่อว่าต้องได้ประโยชน์จากการที่